กันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับได้มีการเปิดบ้านเสาไม้นะครับที่มีการวาดลวดลายด้วยทองคำจริง 11 ต้นด้วยกันครับ ทั้งหลังเนี่ยนะครับมีการวาดลวดลายจิตรกรรมไทยแล้วก็บ้านยังมีประตูแล้วก็หน้าต่างถึง100 บานเลยนะครับเลยมีการตั้งชื่อว่าร้อยทวารบาลบ้านเทวาลัยให้ผู้ที่สนใจนั้นได้เข้าชมฟรีเลยนะครับ อาจารย์เข้มมฤคพิทักษ์เปิดบ้านร้อยทวารบาลบ้านเทวาลัยบริเวณหมู่บ้านเชิงดอยถนนสุเทพด้านหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็เป็นบ้านไม้3ชั้นมีการตกแต่งด้วยภาพ เป็นจิตรกรรมมีบานประตูแล้วก็บานหน้าต่างถึง100 บานเลยนะครับจึงมีการตั้งชื่อว่าบ้านร้อยทวารบาลตัวบ้านก็สร้างด้วยไม้สักไม้ตะเคียนทองไม้มะค่าไม้ประดู่แดงภายในก็มีการเขียนภาพจิตรกรรมทั้งภาพทวยเทพเทวดาศิลปกรรมต่างๆแล้วก็มีการแกะสลักท่าแม่ไม้มวยไทยไว้ตามเพดานนะครับแล้วก็ยังมีภาพแกะสลักสัตว์ป่าหิมพานต์ยกเว้นพื้นบ้านครับที่ไม่มีการเขียนลวดลายส่วนเพดานหลังคาก็ใช้ไม้ปิดทับวาดภาพจิตรกรรมที่สวยงามมากๆเลยครับ
แล้วที่สำคัญนะคะในส่วนของตัวเสาบ้านค่ะก็มีทั้งหมด 11 ต้น ที่ใช้ไม้ประดู่แดง ไม้มะค่า ไม้สักทอง แล้วก็ไม้ตะเคียนทองค่ะ โดยให้ศิลปินนะคะวาดภาพจิตรกรรมไทย ที่จำลองมาจากวัดสำคัญทั่วประเทศทำด้วยทองคำเงินและหน้าของแท้เขียนด้วยเทคนิคพิเศษค่ะ ติดกับเนื้อไม้ นูนขึ้นมาประมาณ 3 มิลลิเมตร อยากให้มาลูบมาสัมผัสนะคะ ขณะนี้ค่ะก็ทำเสร็จไปแล้ว 4 ต้น มีความสวยงามมากๆ เหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่าสถานที่ตรงนี้มีแห่งเดียวในโลกด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์ก็ได้บอกว่าใช้ทุนส่วนตัวทั้งหมดไปนะคะ ไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาท แต่ขณะนี้เนี่ยทำมาแล้ว 12 ปีค่ะ ก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็บอกว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งกำหนดไว้ทั้งหมด 22 ปี ต้องบอกเลยว่างานนี้ค่ะ เป็นคุณค่าทางจิตใจที่ประเมินราคาไม่ได้ ขณะนี้นะคะไม่ได้พักอาศัย แต่ยกให้เป็นเทวาลัย แล้วก็เปิดให้ประชาชนได้เข้าชมฟรีไม่คิดเงินใดๆค่ะ
ครับย้ำนะครับว่าชมฟรีนะครับความสวยงามในสถานที่แห่งนี้ครับไปดูทางด้านนอกนะครับด้านนอกก็ยังมีองค์พระพิฆเนศท่ายืนสูงกว่า 7 เมตรนะครับทำจากไม้ตะเคียนทองอายุ 1,200 ปีสูงที่สุดในประเทศเลยนะครับแล้วก็ให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชาผู้สร้างก็มีเจตนารมณ์เพื่อให้เป็นหอศิลป์จิตรกรรมไทยแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญาครับซึ่งก็เป็นงานฝีมือที่ใช้สกุลช่างหลายสกุลด้วยกันครับกว่า 50 คนเลยนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะเขียนในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้สาธารณชนได้ชมกันในลักษณะนี้นะครับสวยงามมากๆครับ
ค่ะ
ไปกันได้นะครับที่บริเวณหมู่บ้านเชิงดอย
อืม
ถนนสุเทพด้านหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่